สวัสดีจ้ะ วันนี้เป็นวันฝนตก ไม่รู้จะทำอะไร ก็เลยเย็บ กางเกงผ้าขาวม้ามันมีเศษผ้าเยอะอยู่ มีเศษผ้าเยอะ ก็เลย คิดว่าจะทำอะไรดี เงาๆว่างๆ วันนี้ก็จะเย็บผ้า เย็บกางเกง เกงขาไม่สั้นมาก ขาวม้า เศษผ้าที่ยังมีเหลืออยู่ เย็บไป พอได้ใส่เล่นๆ เย็บผ้าขาวม้า เย็บกางเกง มีจักรเล็กๆอยู่ตัวหนึ่งไว้เย็บสเปะสปะ ไว้ทำงานสเปะสปะ เย็บกางเกง มันก็ พอได้ใส่เล่นอยู่นะ ผ้า กำลังจะเข้าตัวกางเกงละ สองชิ้นที่ตัดไว้ เย็บไว้อย่างดี ก็จะเข้าตัวกางเกงก่อน ด้านไหนเป็นด้านไหนยังไม่รู้เลยเนี่ย ด้านนี้ ด้านหน้า ด้านนี้ก็ด้านหน้า ประกบไงวะเดี๋ยวงง งง หลังกับหลัง ชนกัน หลังกับหลังชนกัน โอเค ด้านหน้า โอเค อย่างนี้ไหม อย่างนี้ ไม่ใช่ มันน่าจะเป็นกลับขาออกมา กลับขาออก กลับข้างนอกออกมา เกงขาสั้นแทบไม่มีใส่ พอดีมีเศษผ้า ก็เลย เย็บใส่ซะเลย ลองดูสิ มันจะได้ไหม ได้ร่ำได้เรียนมาแล้วนะตัดผ้าเนี่ย อยากทำก็นึกอยากทำก็ทำไป มันจะเข้าท่าหรือเปล่า จะเป็นให้ไหมกางเกงขาสั้น เกงผ้าขาวม้า ก็ลองดู อยู่ว่างๆไม่เป็น อยู่เฉยไม่เป็น ไม่เคยอยู่เฉย อยู่เฉยมันจะป่วย ทำได้ได้ก็ทำไป แต่เครื่องมือครบนะจ๊ะขอบอก ไม่ได้เรียนมาแล้ว อาศัยว่า ไม่อยู่นิ่ง เย็บกางเกงสักตัว วันฝนตก มันดีฝนตกไม่รู้จะทำอะไร ก็เย็บกางเกง ลองดูมันจะได้ ออกมาเป็นกางเกงหรือเปล่า ลองดูสิ จะได้กางเกงมาใส่เล่นไหมร้อนอากาศร้อน เสื้อผ้าอะไรก็ไม่อยากจะใส่ ใส่อะไรก็ร้อนไปหมดเพราะฉะนั้นพอดีมีผ้าขาวม้า ก็เลยมาเย็บ ลองเย็บกางเกงขาสั้นใส่ เพราะขายผ้าอยู่ ดูที่ว่าผืนหนึ่งมันจะได้หนึ่งตัวเนี่ยมันจะโอเคไหม มันจะได้ไหมหนึ่งตัว ลองดูถ้ามันจะ เหมาะสมกับ ราคาไหม เราก็เย็บขายแต่ซื้อมาตัวไม่แพง ตัวละ100ที่เราขายผืนนึงก็ผืนละ100มานั่งเย็บอีกโอ้โหเสียเวลาน่าดู แล้วเราไม่มีแค่มีจักรโรงงาน เราก็มีจักรเล็กๆจักรบ้านๆเนี่ย ก็เย็บไป ไม่รู้มันจะได้ มาสวยหรือเปล่าก็ไม่รู้ลองดูละ ลองดู มันจะได้ใส่ไหม พอได้ใส่ไหม ลองมาดูว่ามันสำเร็จแล้วมันจะเป็นอย่างไร นี่ผ้ากำมะ มันก็ติดกันแหละ ผ้าเมื่อติดกันแล้วที่นี่ก็จะมีหัว ยางยืดต้องใส่ยางยืด ด้านไหนด้านหน้าเนี่ย ดูดิ อ๋อน่าจะเป็นทางนี้ ใช่ไหม อ้าวไม่ตรงกันด้วยนะคะ เป้าไม่ตรงกันนะคะ ขอบอกเป้าไม่ตรงนะคะต้อง คิดว่ามันตรงมันไม่ตรงค่ะ ต้องเลาะนะคะคนเก่งก็ต้องเลาะแล้วนะคะเป้าไม่ตรงนะคะ เป้าไม่ตรงมันก็ไม่สวยนะคะคุณคะ เลาะค่ะในที่สุดเลาะ ดีไม่ได้ย้ำได้ยืม แต่ที่เลาะก็ไม่รู้อยู่ไหน หลังจาก รื้อแล้ว ก็เริ่มทำเอว ใส่ยางเอว ใช่แล้วรื้อใช้เวลารื้อนานมาก เพราะเราไม่ได้เก่งเราไม่ได้ชำนาญ ตอนนี้กำลังใส่ยางยืด ใส่ยางยืดที่เอว เอวกางเกง เราก็จะได้เห็นรูปร่างกางเกงแล้ว พอใส่ได้พอได้ทำได้ใส่ เพราะว่าเราก็ไม่ได้เก่งนักหนา ก็ทำไป ทำพอให้ได้ใส่
ไม่น้อยหน้าอเมริกันเลยนะเธอ
ร้อน
คนอื่นอยู่ข้างหลัง
ขนาดเปิดพัดลมนะเนี่ยยังไม่ไหวเลยร้อนตับแตก ร้อนมากร้อนไม้ ใครจะได้กางเกงแล้วเนี่ยกำลังใส่หัวยาง ใส่ยางยืด
20 นาที ตอนนี้พ่อ
ใส่หัวยาง ยางยืดยางยืด แล้วก็จะได้กางเกงมีเอว ยืด โอ้ร้อนนะเนี่ยร้อนมากๆขนาดเปิดพัดลม เปิดพัดลม เปิดพัดลม ก็ได้หัวยืด จริงๆก็จะเย็บอีกสักรอบกันไม่ให้มัน พับก็น่าจะได้อยู่นะ เย็บหัวเลย วิ่งตาม ยาง โอ้ร้อน ฝึกเรียกตัวเองฝึกไปฝึกมาฝึกมาฝึกไป ก็ทำไปดีบ้างไม่ดีบ้าง ฆ่าเวลาให้มันมืดมันค่ำ ให้มันผ่านวันๆไป แต่ละวันนี่เหงา เหงานะเหงา อยู่บ้านก็อยู่ หลายคนอยู่ลูกอยู่กับสามีแต่ เหมือนอยู่ตัวคนเดียวในโลกบางทีอ่ะ <laughs> ต้องหางานทำ ไม่งั้นเป็นบ้า บ้าแน่ๆเนาะ ทำไป ให้มันหมดวัน ให้สิ้นไปแต่ละวัน ให้หมดไปแต่ละวัน ทำไป อายุก็มากก็มายบางทีก็ไม่รู้ว่าต้องการอะไรเหมือนกัน ทำไปเพื่ออะไรก็ยังถามตัวเองอยู่บางที ทำไปทำไมทำอะไรยังไง เหงานะ ก็ยังไม่เหงา ไม่ใช่สุขนักหนา ทำเป็นเหมือนมีความสุขไปไปงั้นแหละแต่ละวัน ทีนี้ก็เอากางเกง กับหัวมาเข้ากัน มันจะเป็นหัวกางเกงแหละ ด้านหลังแล้วกันนี่ด้านหน้า ใส่หัว เย็บหัวกับตัวเข้ากัน มันก็จะได้กางเกง ที่สมบูรณ์ แต่ก็ยังคิดว่ายังไม่เสร็จต้องพับขาหรือเปล่าขาเดี๋ยวดูสิ เกงนะ เกงผ้าม้า ดู เย็บไปเย็บมาเย็บมาเย็บไปก็เลอะเทอะเปิดปะไป ดูซิว่ามันจะ ได้ไหมพอจะใส่ไหม ต่อหัวเพราะผ้าขาวม้าผืนหนึ่งเนี่ย มันก็ไม่ได้ยาวนักหนา เราทำขาสั้นไว้ใส่ ผ้าขาวม้ามันจะเบามันจะเย็น เย็นสบายจึงอยากที่ชอบใส่ ผ้าม้า เย็น สบายดีเวลาใส่แล้วก็ ไม่ต้องไปรีดมันมากมายนัก ไหนล่ะ ไปไปมาก็ร่วงหมดแล้ว ของใช้ของนี่แม่ เข็มหมูเข็มหมุดมีครบหมด มีครบทุกสิ่งทุกอย่าง ทุกสิ่งอย่าง ทำเหมือนตัวเองเป็นมืออาชีพ เหมือนมากเลยนะ <laughs> ทำเหมือนตัวเองเป็นมืออาชีพ เหมือนจริงๆทั้งที่ก็ไม่ใช่ ใช่มืออาชีพนะ สมัครเล่น ไม่มีการวัดตัดตัดเย็บเย็บไป เย็บไปตัดไป พอได้ใส่ได้อะไรไป ฝั่งนี้ก็ได้แล้วเหลือ มันจะเต็มหรือเปล่า จะเหลือไหมพา ไม่เหลือนี่นะก็โอเคพอดีถ้าพอดีก็พอดี ก็จะได้ไม่มีการขยุมขยุ่มขยุกขยุย พอดีนะคะ แล้วเราก็จะเข้าหัว เกรง เย็บหัวกางเกงกัน เข้าหัวเข้าหางมันไปก่อน หลังจากที่ใส่เอวไปแล้ว เอามาต่อกัน หัวกับตัวกางเกงมาต่อกันเพราะว่าผ้ามัน ยังว่าผ้ามันพื้นผ้าพื้นเดียวผ้าขาวม้าพื้นเดียว เราก็ไม่มีหลักการ เราไม่ได้เรียนมา ก็ทำ พอได้ใส่ได้นุ่ง ร้อน คลายร้อนคลายอะไรไป ไปทุ่งไปนาก็เดี๋ยวจะได้ มีกางเกง ใส่ง่ายๆคือผ้ามันไม่แพง ใส่ของแพง ผ้าขาวม้าเนี่ย ใส่ได้ทุกเพศทุกวัยไม่ว่าหญิงหรือชาย ลองดู งามไม่งามก็ลองดู เดี๋ยวก็จะได้เห็นว่ามันเสร็จแล้วจะเป็นอย่างไร เข้ากำลังเข้าเอวเข้าขอบเอว เหนียงยางต่างหาก เอวต่างหาก เสร็จแล้ว จากมันก็ไม่ได้จากเย็บผ้าโดยตรงมันจากตกแต่ง เราไม่ได้ช่างเย็บผ้าเนาะเราก็ทำไป ทำไป อยู่เฉยๆไม่เป็นอยู่ไม่ได้ ไฮเปอร์คือไฮเปอร์ก็คือไฮเปอร์เนาะ แก่แค่ไหนก็ยังไม่หยุดไม่หย่อนไม่เคยได้พักผ่อนนอนกลางวันกับเขาหรอกนอนไม่เป็น วันไหนที่หลับกลางวันเนี่ยวันนั้นคือป่วย ร่างกายพัง ร่างกายพังก็คือไม่ไหวก็คือหลับได้ ไม่เคยหลับไม่เคยนอน อยากจะนอนเยอะๆเหมือนชาวบ้านเขาก็นอนไม่เป็น ใกล้แล้วใกล้จะเป็น ใกล้จะเสร็จแล้วมันวนมาได้แล้วเนี่ย วนมาแล้ว วนมาบรรจบหรือยังบรรจบแล้ว ทีนี้ก็จะ เย็บตรงที่รอยต่อ จะได้ไม่รังเกียจ ค่ะ ว่า มันก็เป็นกางเกง ต่อเอว ต่อเอวก็จะ เย็บทางไว้ก่อน หยิบตะเข็บทับ ตะเข็บก่อน ตะเข็บ ทับตะเข็บขึ้นมันจะได้ไม่พอง พองแล้วก็ไม่สวย แต่ว่างตอนเย็นก็จะตัดให้อ้วนสักตัว ผ้าก็พามาแผ่มา สถานการณ์อย่างเงี้ยไม่รู้จะทำอะไรเย็บผ้าเย็บผ่อน ทำกับข้าวก็ทำแล้ว ไม่ได้ออกไปไหน บัตรจะออกไปนะ ไม่เอา อบอ้าว อุดอู้อ้าวอ้าวอ้าวจริงๆอ้าวสุดๆ ใช้เวลาอยู่นะกางเกงตัวนึงใช้เวลาหลายชั่วโมงนะก็จะได้มันจะเสร็จ เนี่ยหลายชั่วโมงแล้วเนี่ย ได้แล้วกางเกง ได้แล้ว และแล้วเราก็ได้กางเกงผ้าขาวม้ามาหนึ่งตัว เสร็จแล้วนะจ๊ะ โอ้โหอ้วนอึดอัดมากเลย คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะจ๊ะ สวัสดีค่ะ และขอบคุณที่ติดตามรับชม